การที่คนเราเข้ามาศึกษาธรรมะนั้น ก็เพื่อให้ตนได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น และให้เข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้น ปัญหาร้อยแปดพันประการที่จะต้องเก็บเอามาคิด จะทำอย่างไรให้ใจเป็นสุขได้ ก็ต้องหัดฝึกจิตใจให้สงบ ให้รู้เนื้อรู้ตัว รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลา เพียงเท่านี้เราก็จะมีหลักให้เกาะ ความลำบากใจต่างๆ ก็สามารถคลี่คลายลงไปได้ เพราะการแก้ปัญหาได้เริ่มขึ้นแล้วด้วยการแก้ที่ใจของเรา เมื่อก่อนนี้ เวลาโกรธก็ต้องแสดงออก เกลียดอะไรก็ปิดเอาไว้ไม่อยู่ ต้องแสดงออกมาให้ได้เดือดร้อนกันไปหมด เดือดร้อนทั้งกาย เดือดร้อนทั้งใจ คนที่อยู่รอบข้างก็ไม่เว้น ระรานไปซะหมด นั่นก็เพราะว่าเราขาดหลักปัญญา ขาดสติที่จะเข้ามายึดเหนี่ยวใจของเราให้สงบลงได้ แต่พอเราได้มาปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้มันก็น้อยลง หรืออาจจะดับไป เพราะธรรมะเป็นความสุขที่ซื้อด้วยเงินไม่ได้ ฉะนั้นต้องลงทุนด้วยการปฏิบัติจึงจะมีคุณค่า และบุคคลผู้ปฏิบัตินั้นก็จะเจริญทั้งทางใจ สวยทางใจ และมีความสุขทางใจ งามด้วยศีล งามด้วยธรรม การทำให้ความไม่โกรธเกิดขึ้นได้นั้นถือว่าเป็นผู้วิเศษ พระพุทธเจ้าเองก็ทรงยกย่องว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีปัญญา เพราะใจนั้นยากที่จะควบคุม มันคิดอยู่ตลอดเวลา ต้องอาศัยหลักปฏิบัติจึงจะทำให้เราเย็นลงได้ ไม่เที่ยวไปขัดคอใคร ให้ขัดใจตนเองดีกว่า การสร้างบุญกุศลเป็นเรื่องจำเป็นในชีวิต อันความเดือดเนื้อร้อนใจมันมีทุกคน และมันไม่มีใครที่จะพูดให้ตรงใจเราได้ พูดดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง เราก็หลีกเลี่ยงไม่พ้น ก็ต้องฝึกที่จิตใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้เราขัดใจตัวเองด้วยการสงบ ถ้ามันอยากให้เราพูด เราก็ไม่ต้องพูด มันอยากให้เราด่า เราก็ไม่ต้องด่า มันอยากให้เราเถียง เราก็ไม่เถียง มันอยากคิด เราก็หยุดคิดและพุทโธเอาไว้ ถ้าคนเราไม่รู้จักขัดใจตัวเองเสียบ้าง มันก็ไม่เรียบร้อย จะวุ่นวายมากทีเดียว ต้องเอาศีล สมาธิ ที่เรากำลังฝึกอยู่นี้ขัดมัน ขัดให้มันขาว พอขาวมันก็สวย มันก็น่ารัก พูดอะไรขึ้นมาก็ไม่ขัดคอใคร จะคุยกับใคร ใครๆเขาก็ชอบ คนเราที่คุยกันไม่ได้ ก็เพราะเอ่ยปากขึ้นมาทีไรก็รู้ไส้กันชัดเจน สามีภรรยาก็ชอบจี้จุดกัน เวลาโกรธขึ้นมา ข้อบกพร่องตรงไหนก็เห็นกันหมด พอโดนจี้จุดก็เป็นทันที ตรงนั้นก็ไม่ดี ตรงนี้ก็ไม่ดี เอาแต่เรื่องไม่ดีมาพูดกัน มันก็ขัดกันตลอด จงหัดเป็นคนใจเย็น และไม่เป็นคนที่ขัดคอใคร แต่ขัดใจตัวเองดีกว่า นักศึกษาบางคนจบใหม่ๆ ใครบริหารอะไรไม่ถูกหลักก็ขวางหมด รู้สึกขัดไปหมด นักธรรมฝึกใหม่ๆ พอเห็นอะไรมันเกิดขึ้นก็อยากที่จะพูดออกไป โดยไม่พิจารณาเลยว่าจะขัดใจใครเขาอยู่หรือเปล่า หากได้ฝึกตรงจุดนี้ นานๆไปใจมันก็เย็นลง จะมีเหตุมีผลมากขึ้น จะรู้ว่าผลของการกระทำมันไม่ได้ส่งผลดี มีแต่จะทำให้เดือดร้อน ทำให้มีศัตรู พระพุทธองค์จึงสอนว่าให้คล้อยตามไปก่อน แล้วค่อยให้เหตุผลทีหลัง เราควรอยู่ร่วมกันด้วยปัญญา อยู่กันด้วยเหตุผล แม้นจะสั่งสอนลูกก็ต้องมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ เพราะถ้าใช้อารมณ์แล้วจะไม่มีความสุข สามีภรรยาใช้อารมณ์ต่อกัน พ่อแม่ใช้อารมณ์กับลูก เขาเรียกว่าตีวัวกระทบคราด ภรรยาโมโหสามีแต่ตีสามีไม่ได้ ก็ตบลูกล้มคว่ำไปเลย ทั้งๆที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไร สามีโมโหภรรยาก็เตะลูกกระเด็นกระดอน ตีลูกแทน นั่นถือเป็นผลกรรม และผลที่ได้รับก็คือลูกจะกลายเป็นคนที่มีปัญหา คิดว่าพ่อแม่ไม่รัก เพราะเขาไม่ได้ทำความผิดอะไร ก็ยังมาตบมาตีเขา คิดสับสนจนกลายเป็นปัญหาในครอบครัว ทำแบบนี้เรียกว่าคนโง่ เรียกว่าไม่มีธรรมะ ไม่มีหลักควบคุมใจ จึงระบายออกไปในทางผิดๆจนติดเป็นนิสัย เวลาโกรธก็ให้เราขัดเอาไว้ ให้มองเป็นเหตุผลว่าดีแค่ไหนแล้วที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ ให้พัฒนาจิตใจให้ดี หมั่นสร้างบุญบารมีเราก็จะมีความสุขได้ ธรรมะทำให้เรามีหลักในชีวิต ให้เราสามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ เราต้องฝึกฝน ต้องเข้ามาหา คนเราถึงจะอยู่ด้วยกันก็มีความเห็นไม่เหมือนกัน ความรู้สึกนึกคิดต่างๆก็ไม่ตรงกัน เราแค่นิ่งเฉยปัญหาก็จบ เขาด่าเราเราไม่ด่าตอบ เขานินทาเราเราก็นิ่งเฉย ให้หมดเวรหมดกรรมกันในชาตินี้ อย่าให้มีชาติหน้าต่อไป แต่ถ้าเราไม่ยอมก็เป็นเวรเป็นกรรมกันไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีทางประสบพบเจอความสงบได้แน่ การที่เราตั้งใจเข้ามาวัดก็เพื่อขัดเกลาจิตใจ ขัดเกลากิเลสให้เบาบาง เพื่อให้เกิดความสุขสงบที่แท้จริง แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความคิดและจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นไปด้วย เย็นที่วัด กลับถึงบ้านก็ร้อนเหมือนเดิม กี่ครั้งกี่ครั้งก็ขัดใจตนเองไม่ได้สักที อย่ามัวแต่ขัดใจคนอื่น เหตุอยู่ที่เราทั้งหมด ผลก็อยู่ที่เรา